สมรักษ์เคลื่อนไหวถึงเบส สมรักษ์ลั่นลูกสาวเจ็บจนจุก ทุกคนเขารู้หมดน้ำตาสักหยดก็ไม่มี เบสรักวนีคำสิงห์ยูทูบเบอร์ชื่อดังลูกสาวคนเก่งของสมรักษ์คำสิงห์หลายคนเป็นห่วงว่าความรักกับหนุ่มตงตงกฤษกรมีปัญหาหรือเปล่า จากกรณีทางเพจดังได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาทำชาวเน็ตนั้นสงสัยอีกแล้วว่าทำไมรูปคู่หายหมดนะ ผู้หญิงก็ unfollow แล้วนะ หุยแค่งอนแน่ๆทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นผุดชื่อย่อมาจำนวนมาก ซึ่งชาวเน็ตส่วนมากก็จะพุ่งเป้าไปที่คู่รักของเบสรักวนีและตงตงกฤษกร เพราะก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือประเด็นเลิกราอยู่บ่อยครั้ง และถ้าหากเข้ามาส่องอินสตาแกรมของสาวเบสก็เป็นที่น่าตกใจพบว่าสาวเบสนั้นได้ unfollow แฟนหนุ่มตงตงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับรูปคู่ที่หายเกลี้ยงไอจีเช่นกัน ล่าสุดพ่อสมรักษ์คำสิงห์ได้ออกมาแฉเดือดหลังจากที่ลูกสาวประกาศโสดผ่านเพจดังว่าฝ่ายชายเกาะลูกสาว และทั้งเรื่องผู้หญิง เผยว่าเรื่องผู้หญิงซ้ำซากแล้วก็ความเกรงใจความเป็นลูกผู้ชายมาอยู่บ้านเบส2 ปีค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอะไรไม่ออก เรื่องนี้เบสก็คิดน้อยแต่สำหรับผู้หญิงก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเบสอะยืมทีละ5 ล้าน2 ล้านไม่เป็นไรคบผู้หญิงมันต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่าย ผู้หญิงจะมีมากมีน้อยต่อให้ผู้หญิงเขามีมากกว่า แต่ถ้าได้รับการดูแลจากผู้ชาย มันก็จะรู้สึกดีกินข้าวก็มีแต่เบสจ่ายเบสก็เริ่มทำใจน้ำตาสักหยดน้ำก็ไม่มี เพราะว่า3 วันดี4 วันไข้ถามว่าทุกคนแฮปปี้ไหมที่เลิกทุกคนแฮปปี้ทุกคนแฮปปี้แฟนคลับก็แฮปปี้เพราะว่าทุกคนเขารู้หมด